นะครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับแล้วก็กราบสวัสดีเพื่อนสมาชิกช่องนายช่างจนทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามานะครับแก้ปัญหานะครับ Play Store หายนะครับ อันนี้นายช่างจนได้ทำหายไปนะครับ จริงๆแล้ว Play Store จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ Play Store หายนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนะครับ ก็ลองทำตามคลิปนี้ของนายช่างจนได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าก่อนเลยนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนไปที่คำว่านะครับแอปหรือจัดการแอปนะครับ ไปที่คำว่าแอปหรือจัดการแอปนะครับ เสร็จแล้วให้เรารอแป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันขึ้นมาให้เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราเลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปนะครับ หา Play Store เลยนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ กดเข้าไปที่ Play Store นะครับ มันจะมีคำว่าเปิดใช้งานเห็นไหมครับ บางทีนะครับการปิดฟังก์ชันนี้ลงไปนะครับ บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเราไปปิดได้อย่างไร เราอาจจะกดผิดกดพลาดนะครับทำให้ Play Store ของเรานั้นหยุดทำงานลงไปนะครับ หรือปิดใช้งานลงไป มันก็จะไม่โผล่ขึ้นไปที่หน้าเมนูนั่นเองนะครับ ให้เรากดเปิดใช้งานแบบนี้นะครับ แล้วเราลองออกไปที่เมนูของเรานะครับ แล้ว Play Store ของเราก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ แค่นี้นะครับ Play Store ของเราก็จะกลับมาใช้งานได้ดีเช่นเดิมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ